สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ เติมเงินถูกต้อง e l a t i Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงกิจกรรมแล้วก็อัปเดตแฟชั่นใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็มี 4 กิจกรรมใหม่ แต่วันนี้มีกิจกรรม มีจะพูดว่ากิจกรรมอะไรดี 1 โบ Celebration Shopping นะครับ Festival มันก็คือการที่เราสามารถเลือกของมีเรียกกิจว่าจัดตามใจฉันแล้วกันยีเข้าท่ากว่านะ คือเราสามารถเลือกของได้ครับ เพื่อนๆจะเลือกของแบบหมีก็ได้หมีคิดว่ามันคุ้มสุดแล้วเดี๋ยวหมีขออธิบายทีละอย่างนะครับ เห็นไหมเราสามารถที่จะเลือกของได้ ซึ่งทำไมหมีเลือกหนังสือใช่ไหมเพราะว่าไอ Polar Day กับ Eternal Night เนี่ยเราสามารถเอาเพชรฟ้าซื้อได้ อย่างน้อยอันนี้ย่อยมาก็ยังได้เศษฟ้าครับ เบื่อบางทีเพื่อนๆอาจจะได้การ์ดฟ้าที่ยังไม่มีก็ฝากสมุดได้นะครับ หรือเมื่อจะเอาขนนกก็ได้นี่แล้วแต่เพื่อนๆ <laughs> อันนี้ auto ตกปลา กับอะไรเนี่ย auto picking score อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย ไม่มีอะไรผิดถูก ต่อไปอันที่ 3 ลูกอมที่หมีจะเลือกคือลูกอมแดง เพราะว่าเราจำเป็นต้องฟาร์ม EXP ทุกวันถูกไหมครับ ส่วนไอ้ Lucky Day นี่ไม่รู้อะ ลูกอม lucky ลูกอม drop มีเหลือเยอะมากนะ ส่วนใหญ่ EXP จะขาดนะครับหมีก็เลยเลือกตามนี้นะ ซึ่งมันจะมีราคาบอกเห็นไหมครับ อันนี้อะไรเนี่ย 80 บาทเหรอ อันนี้ 349 บาท ไอ้349 นี่หมีมองว่าคุ้มนะ มาในส่วนอันแรกนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังขาดกาชาอยู่ยังขาดหลังหรือว่าขาดหน้าที่บวก attack speed ขาดหลังก็สามารถเลือกกาชาได้แต่ของหมีครบแล้วไงหมีคิดว่าไม่รู้นะสำหรับหมีคิดว่า ultra rare card ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดได้ Scale Walker หรือว่า Minotaur เนี่ยมันสำหรับหมีคือตอนนี้จำเป็นมากนะเพราะว่าหมีต้องพยายามไป damage บอสอยู่นะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากหาตามหาซามูไรก็เอาเป็น Super Pen ก็ได้สำหรับคนที่มาเล่น ADL นะครับแต่ว่ายังไม่มีซามูไรก็ลองมาจัดได้แต่มันก็ไม่ได้การันตีนะ อันนี้หนึ่งอันที่สองเหมือนกันเลยครับหมีก็จะเอา ultra rare card นะเพราะว่าหมีมองว่ามันน่าจะคุ้มสุดสำหรับหมีนะ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรามองในราคาจริงๆแล้วเนี่ย เรามองในราคาจริงๆแล้วรู้สึกว่า Super Pen คุ้มกว่าหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอดูราคาก่อนนะ อันนี้คือหมีเลือกในสิ่งที่หมีขาดไงถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่หมีขาดนะ ถ้าเราอัญเชิญ ultra เนี่ยเห็นป่ะครั้งหนึ่งมันเสียเท่าไหร่วะเนี่ยมันไม่บอกวะ อ๋อครั้งละ100เหรอก็ประมาณ500ก็รู้สึกว่าขาดทุนไป100นะ เพราะว่าเจ้าใบ ultra card เนี่ย ใบ ultra card เนี่ยมันเปิดทีนึงใช้200นะครับเห็นป่ะเห็นไหมมันใช้เปิดทีนึงใช้200 ซึ่งในแง่ของการตลาดหมีก็ยังมองว่าอันนี้คุ้มกว่านะเพราะมันได้5มันก็ถ้าเราตกเป็นแมวก็คือ500ถูกไหมอันนี้ก็คือตกได้แค่ประมาณ400แต่ว่าหมีก็คงเอาอันนี้เพราะว่า Super Pen หมีมีซามูไรแล้วไงแล้วก็ไม่มีอะไรการันตีเลยที่เราจะเปิด Super Pen แล้วจะได้ซามูไรหรือเปล่าถูกไหมอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆหมีมองว่าตอนนี้การ์ดคือคุ้มสุดเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดการ์ดมิโนทอร์หรือว่าสเกลเราก็เอาไปใส่ยิงบอสได้ต่อให้เราไม่ได้2ใบนี้เราไม่ได้ใบอื่นมันก็ขายเป็นเงินเซนนี่ได้เพราะว่าเราก็ต้องเอาเงินเซนนี่เนี่ย ในการที่จะต้องไปซื้ออาหารทุกวันอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่ากิจซื้ออาหารใกล้หมดแล้วนะใครเฟืองไม่ครบหรืออาจจะแบบมีแล้วเวทแค่5 2ชิ้นอย่างหมีอย่างเงี้ยหมีก็เอาแค่นี้ละขี้เกียจแม่งวันละ190,000โคตรเปลืองเลย ต่อไปไอ้10ชิ้นเนี้ยมันคือเราสามารถไปเอาเศษพวกนี้เอาไปใส่ตัว S ได้เลยครับในการอัพขั้นนะแต่ต้องมีตัวก่อนนะถ้าไม่มีตัวก็อัพไม่ได้ซึ่งไม่รู้แต่ diamond 200มันเอาไปซื้อพวกเศษ SS ไม่ได้นะหมีก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่าเศษก็คือเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมครับเลื่อนขั้นเห็นปะนี่หมีซามูไร0อยู่เลยเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆกดใช้ fragment เห็นไหมนี่ใช้100ก็120อัน นับตัวเองอีกหนึ่ง อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับเพื่อนๆแบบอยากจะ หาเศษอัพซามูไรต่อคือมันไม่ได้ขายแพ็คเดียวนะมันมีเนี่ยประมาณเกือบ120เศษเลยคือที่มีเห็นนะครับเนี่ยเห็นป่ะมี10 15 30 60นี่ก็90เนี่ยได้ตัวหนึ่งเลยได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งเอาไปอัพเลื่อนขั้นได้ตัวหนึ่งเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเอ้ยไม่กะจะอัพสัตว์ S อยู่แล้วก็ไปเอาเพชรฟ้าก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้เพชรฟ้าก็ใช้เยอะเนาะเรามาดูในส่วน OBT นะครับ1โม Player Gift นะครับ มันก็จะมีตั๋ว10นะครับเห็นป่ะไก่นี่ถ้าเกิดคือตั๋วกาชาตอนเนี้ย ตัวเนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปหมีจะมีบอกให้ฟังนิดนึงครับเป็นกาชาสีเขียวอะ option เหมือนกับตอนนี้ไปเลยก็ไม่รู้ว่าคือปกติของ NA มัน option มันดีนะแต่พอมานี่ คืออันนี้เขาไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาถึงเอาออฟซ้ำอะ แค่ยอมชุดแมวขายอะใครชอบชุดเขียวน่าจะชอบนะครับ ก็คือตอนนี้กาชาหมีดูแล้วมันไม่มีอะไรน่าเปิดอะหมีมีครบแล้วหมีก็ไม่เอานะก็เอามาเอา Super Pen ดีกว่าถูกปะ ในส่วนใบที่2นะครับซึ่งเจ้าไทม์เทียเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาเฟืองก็เอาครับ แต่ว่าไม่แนะนำเอาเฟืองทอง3อันนะเพราะว่า คือหมีสุ่มอ่ะวันหนึ่ง99ใช่ป่ะเฟืองทองออกประมาณ 10-15 หมียัง ประมาณ5วันนี้หมีไม่ได้ลบ5เลยแต่ตอนแรกๆได้นะไม่รู้มันปรับ rate หรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันได้ยากกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะคือหมีจะบอกว่า3อันแม่งไม่มีค่าเลยจริงๆนะพูดจริงๆแต่บางคนอาจจะดวงดีก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันอันนี้แค่หมีแค่แนะนำเฉยๆหมีว่าเศษแดงดีกว่าเอาเศษแดงไป อัพขั้นตัว SS อะตัว S อะ มันหายากกว่านะสำหรับหมีมันหาจากไหนไม่ได้ถูกไหม อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเลือกเลยครับระหว่างจะเอาเจ้าหนังสือสุ่มเนี่ย การ์ดปลอมของ mini boss แต่มันก็สุ่มนะเห็นป่ะมันบอกสุ่ม แต่คือเพื่อนๆขาดชิ้นไหนอ่ะสุ่มออกมาเนี่ยเอาไปใส่พลังต่อสู้บวกประมาณ250ถ้าเพื่อนๆที่เอา awake 5เพื่อนๆก็สามารถอัพต่อได้เลยครับเอาการ์ดซ้ำไปอัพต่อ ขั้น5 awake 5ก็ใช้1ขั้น10ก็ใช้2แล้วก็ขั้น15ใช้อีก4นะครับโอ้โหเกมนี้อีกยาวนะ ก็เจ้าหนังสือเนี่ยมันจะมีสุ่มขายอยู่แล้วประมาณ 1,000 เพชรแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบอยากเอา ultra rare ก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกมันก็คือราคาแค่600แมวนะ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันครับ ต่อไป OB1 1 มนะครับอันรองสุดท้ายก็จะมีให้เลือกระหว่างกาชา ticket ซึ่งมีเอา super pen ดีกว่าป่ะเพื่อออกซามูไรเนาะ อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบตีบวกแต่หมีมองก็ยังมองรู้สึกว่า ถ้าคนยังไม่ตีบวกยังไม่ถึง10เนี่ยเอาโอนิอีลูถามว่าคุ้มไหมมันก็ใช้ได้นะหมีใช้คำว่าใช้ได้แต่ว่าคือไอ้พวกหินตีบวกเนี่ยหมีพูดจริงๆมันอยู่ที่ดวงเว้ยเลยไม่ค่อยกล้าแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเกิดบางคนเนี่ยเกิดบางคนเขาทำไมครับ เกิดบางคนเขาแลกไปแล้วเขาไปตีบวกไม่ติดเนี่ยเพราะว่าบวก9บวก10มันใช้ตีบวกทีมมัน30อัน เฮ้ย40อันป่าวะ40อันป่ะไม่รู้ว่ามีตีบวก10รอดมาแล้วกูไม่อยากจำเอาเป็นว่าใช้30หรือ40อันเนี่ยแหละหมีลืมแล้วแต่ว่ามันใช้เยอะแล้วโอกาสติดมัน 10% ก็ตีได้4คลิกอะ <laughs> ถ้ามันติดมันก็โชคดีไงแต่ถ้ามันไม่ติดก็ฟรีครับเพราะนั้นนี่คือแค่หมีแนะนำว่าหมีมาเอาเศษแดงดีกว่าครับเก็บครบ120เศษเนี่ยหมีก็เลื่อนขั้นซามูไรได้อย่างนี้โอเคว่ะสำหรับหมีนะเหมือนแบบ มันจับต้องได้มากกว่าไม่รู้นะอันนี้คือความคิดเห็นหมีแต่ว่าเพื่อนๆมั่นใจในดวงก็จัดไปครับเฟือง5นี่ไม่ค่อยคุ้มเลยนะ <laughs> ถ้าถามหมีแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันบางคือจริงๆอันนี้หมีอยากบอกทีมงานว่าไหนๆจะเอาเฟืองมาทั้งทีทีมงานจัดเอาเฟืองลบเวทมาอีกหนึ่งดีกว่าครับรับประกันคนเติมแน่นอนเชื่อหมีนะ หมีเนี่ยแหละจะเติมไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์กับไอ้เฟืองลบเวทแล้วนะอันสุดท้ายเนี่ยไม่ได้แล้วทีนะ ต่อไปเป็นอันสุดท้ายนะครับมีให้เลือกโอ้โหอันนี้ไม่คุ้มเลยครับอันที่2เนี่ยบอกเลยอันที่2ได้เฟืองทองยากมากหมีเคยสุ่มไป50อันได้เฟืองทองอันประมาณ2อันมั้งไม่คุ้มเลยอันนี้ไม่คุ้มส่วนนี้ก็สำหรับคนที่ขาดกาชาแต่อย่างที่หมีบอกคือของหมีครบแล้วหมีคงไม่เลือกวันนี้ได้20อันเลยเหรอวะ20อันเนี่ยถ้าตกเป็นแมวหรือฟ้าเพชรฟ้าก็ประมาณ 2,000 เลยนะเยอะมาก ก็เท่ากันอันนี้ก็10อันเพราะนั้นอันนี้ความคุ้มอะหมีให้อันนี้แน่นอนครับ ultra card ถ้าเราเปิดได้การ์ดทองนะมิโนทอร์หรือว่าสเกลอะสาย damage ยังไงก็ต้องใช้นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นสายพระสายอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยสายที่ไม่ได้ใช้เป็น damage ก็สามารถไปขายได้เพราะว่าเจ้าสเกลวอลเกอร์กับมิโนทอร์เนี่ยราคา 600,000 ถ้าซวยก็ออกฮอนก็ 200,000 ดีหน่อยก็งูดำ 400,000 นะครับไอ้งูดำหมี 400,000 ป่ะหมีมีใบหนึ่ง อันที่2นะครับก็โอ้โหโคตรซุปเปอร์ตีบวกครับถ้าเพื่อนๆอยากจะตีบวกตั้งแต่บวก10เนี่ยบวก10ไปบวก11มันใช้12อันก็ตีได้5คลิก อันนี้เรื่องของดวงเลยว่ะเรื่องของดวงนี่มีขอไม่พูดดีกว่าว่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติคนที่อยากลงทุนตอนนี้บวก6บวก7อยู่ใช่ไหมแล้วไปตีถึงบวกเอาแค่บวก10ใช่ไหมหมีว่าโอรินิคอนกับอีลูนี่น่าสนใจครับเพราะว่าเราตีบวกได้แบบ10กว่าครั้งอ่ะ อันนี้แต่เพื่อนๆนะแต่ว่าหมีก็มองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดเกมนี้เพราะฉะนั้นหมีจะเลือกไม่เสี่ยงก็คือจะเอาจิ๊กซอว์แดงครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจิ๊กซอว์แดงมันหายาก นะในมุมมองความคิดเห็นของหมีอะ แล้วแต่เพื่อนอะแล้วแต่เพื่อนๆเลยทุกอย่างมันก็ดีหมดแหละมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากได้อะไรหรือว่าถ้าจะเอาลองจากจิ๊กซอว์แดงดีลงมาหน่อยหมีก็ว่าทำไอ้พวกเนี้ยทำ tier space tier เนี่ยดี ยังไงพวกนี้เราก็ต้องถ้าเกิดคนที่เล่นจะเล่นพวก ขนนกท็อปเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็ต้องพยายามแลกพวกนี้ให้ขั้น7ให้ได้ครับ ไม่งั้นมันจะถ่วง CP ไอ้ถ่วงพลังต่อสู้นะครับต่อไปอันที่3นะระหว่างหินตีบวกแล้วก็ อันนี้รีเฟืองหมีบอกจริงรีเฟืองไม่คุ้มถ้าเพื่อนๆจะเอารีเฟืองเพื่อนๆไปหาเฟืองทอง5อันออฟเน่าๆไปย่อยมาแลกเอาดีกว่าอันนี้ไม่คุ้ม บอกนี้ไม่คุ้มส่วนหินกันแตกอยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการตีบวกหรือเปล่า ถ้าเกิดแบบอยากจะบวกยาวๆเลยก็จัดไปได้ครับแต่หมีไม่เอาครับหมีเอา fragment 200เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปได้การ์ดสเกลหรือว่ามิโนทอร์ขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอา fragment พวกนี้ up ครับแล้ว fragment พวกนี้ fragment epic เนี่ยคือ fragment ม่วงเนี่ยเราต้องเอาการ์ดม่วงมาย่อยถึงจะได้เดี๋ยวหมีย่อยการ์ดงูให้ดูเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อนะเท่ากับว่าเราย่อยทีนึงเนี่ยเราเสียมูลค่าคือ 400,000 เลยครับ อันนี้พูดถึงถ้าหมีจะเอาการ์ดงูย่อยนะแต่มันไม่มีใครบ้าหรอก ยกตัวอย่างให้ดู เห็นไหมถ้าเกิดหมีจะเอาการ์ดงูยำย่อยเห็นไหมนี่ได้200เห็นไหมได้แค่200เองนะ เท่ากับว่า สเกลกับมิโนทอร์ไม่รู้ ไม่เคยลองไม่เคยกดย่อยเคยมีมิโนทอร์ได้มา2ใบแต่ขายไปหมดแล้วไม่น่าขายเลยลุงนี้เก็บไว้ใช้เองดีกว่านะ ก็เดี๋ยวแนะนำอย่างนี้ดีกว่าครับแนะนำแบบเข้าใจง่ายนะแนะนำแบบเข้าใจง่ายเลย ไหนวะ แนะนำแบบเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือหมีว่าเศษ epic มันหายากไม่งั้นเพื่อนๆต้องไปประมูลน่ะ ประมูลราคาประมาณ 150,000 ถึง 200,000 นะอย่างต่ำถึงจะสามารถดึงการ์ดม่วงมาได้แล้วเพื่อนๆก็เอาไปย่อย แต่คืออย่างที่หมีบอกว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยที่แบบกะไม่เล่นการ์ดม่วงก็ไม่ต้องเอาครับแต่ว่าหมีมองว่า สาย damage อะอย่างน้อยก็ควรจะมีสเกลกับมิโนทอร์2ใบครับแล้วก็ควรเลเวล5จะตันแค่เลเวล5ก็ได้แต่ว่าต้องมีเพราะว่ามันแรงกว่าการ์ดฟ้าเยอะ มีลองมาหมดแล้วฮะการ์ดฟ้าเลเวล15ใส่2ใบสู้ไม่ได้นะ damage ห่างมากครับสู้ไม่ได้เลยเพราะยังไงสุดท้ายสาย damage ก็ต้องไปจบที่สเกลกับมิโนทอร์นะ คือถ้าเกิดสมมุติเราพูดถึงเป็นสายล่าบอสอะยังไงยังไงก็ต้องมีครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวหมีถ้าจะแลกไอ้พวกนี้นะแลกไอ้นี่ดีกว่าเพราะว่าไอ้ข้างบน มันตีบวก 100% หรือเปล่าล่ะก็ไม่ถูกไหมมันแค่กันแตก เนี่ยกันแตกได้4คลิกมีถามจริงๆเลยอันนี้พูดถึงตีบวกแต่บวก10นะบวก10มันใช้กันแตก5มีถามนิดนึงดิ แตก4ครั้งเราก็ไม่ได้อะไรเลยหมีพูดถึงไหมสู้เอาเศษ epic เนี่ยเราไปอัพการ์ดม่วงดีกว่าไหมเพราะอย่างน้อยเราก็ได้อัพถึงเลเวล5แน่นอนถูกปะ แล้วก็พลังต่อสู้ได้เยอะด้วยนะแล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่หมีก็ยังมองว่าสายโจมตีอย่างที่บอกอ่ะมันน่าจะไปจบที่มิโนมิโนเนี่ยยังไงก็ต้องมีแล้วก็สเกลแต่ถ้าเลือกระหว่างมิโนกับสเกลวอลเกอร์เนี่ยหมีเอาสเกลวอลเกอร์นะ คนเหมืองดีกว่าคนเหมืองมันยิงคนได้ด้วยบอสก็ได้หลายตัว อันนี้ก็ยังไม่จบครับนี่เห็นว่าพอเราซื้อเสร็จมันจะมีคะแนนเห็นไหมเยอะอันนี้จะเป็นของฟรีถ้าเราซื้อครบถึงคะแนนที่เขาบอกเห็นไหมฮะ โอ้โหเฟืองนี่ถ้าเกิดจะ100คะแนนให้เฟืองเดียวนะหมีบอกจริงๆคุณให้ลบเวทดีกว่าไหมให้ลบเวทเถอะเชื่อหมีเถอะถ้าให้ลบเวทนะทุกคนแม่งซื้อหมดเลยเชื่อหมีป่ะเพราะว่าหลายคนก็ขาดอันสุดท้ายอยู่นะ ให้เขาแบบจบฝันร้ายสักที โดยส่วนตัวถามว่าคุ้มไหมใช่ไหมครับถามว่าคุ้มใช่ไหมเดี๋ยวหมีดูก่อน มันก็คุ้มว่าเราไปเติมเอาแมวไปซื้อเองอะเท่าที่หมีดูนะ คุ้มแน่นอนคือ349เห็นป่ะ349หูแม่งซื้อได้5ครั้งเลยเหรอวะนี่กะฟันยาวเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหนี่เสร็จเลยนะเนี่ยไม่ได้เลยนะ
Hiding in a space so lost in our destiny.
ก็อันนี้คือแค่หมีแนะนำเฉยๆนะถ้าอันนี้หมีเลือกของหมีก็คงเอาตามเนี้ย ส่วนเพื่อนๆอยากจะเลือกอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ คือหมีรู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่การไปสุ่มการ์ดยังไงก็คุ้มแต่เพื่อนๆก็ต้องแบบ คือขี้หลูขี้เหม่ยังไงมันก็ออกการ์ดม่วงถูกไหม การ์ดม่วงถ้าเกิดมันเป็นพวกแบบไปตี ประเภทอะตีประเภทเนี้ยมันก็ขายได้50,000อยู่แล้วอะ50,000เซนนี่อยู่แล้วนะครับซึ่งเพื่อนๆก็ต้องไปซื้ออาหารหรือไม่ก็ต้องไปดึงการ์ดอยู่แล้วมันเป็นเรื่องมาตรฐานเลยถูกไหม แล้วก็พวกเศษแดงเศษแดงเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตัว มันต้องมีตัวหลักก่อนนะอันนี้บอกเฉยๆสมมติเพื่อนๆแบบเล่น ADL ไม่มีซามูแล้วเอาเศษนี้มามันไม่สามารถเอาไปประกอบเป็นซามูได้นะเราต้องมีตัวต้นแบบก่อนถึงจะไปอัพขั้นได้นะครับประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับหรือเพื่อนๆอยากจะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างว่าเฮ้ยเราน่าจะแลกอย่างอื่นที่น่าจะคิดได้ดีกว่าหมีอะไรอย่างเงี้ยมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ เราจบไปในส่วนกิจกรรมอันแรกแล้วนะเดี๋ยวมีขออนุญาตรีบพูดนิดนึงนะไม่งั้นนานเนี่ยเดี๋ยวขอกินน้ำนึงนะครับคอแห้งมาก ต่อไปเป็นส่วนใน 4 กิจกรรมนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตแปะเลยแล้วกันนะ มีกิจกรรมมาใหม่ก็คือ Duo Dance นะครับ แล้วก็ Mouse Weasley Sale ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละที่เลือกซื้อนะครับ ต่อไปก็คือ MVP Festa แล้วก็ Accessory Enchanting เดี๋ยวมีขอพูดแค่ 2 อย่างแล้วกันนะ ไม่งั้นมันจะยาวไปนะครับ เจ้า MVP Festa เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับ หลังจากนักผจญภัยชนะ monster MVP ที่ถูกเรียกขึ้นมาจะ drop การ์ดที่สอดคล้องแน่นอน การ์ดสอดคล้องก็คือการ์ดน่าจะการ์ดบอสแหละ ถ้าหมีพูดผิดขออภัยนะ แต่คิดว่าน่าจะใช่ การ์ดบอสของตัวนี้เราไปตี การ์ดที่ drop นั้นจะเข้าสู่การประมูลกิจกรรม และนักผจญภัยทุกคนในเซิร์ฟเวอร์จะเข้าร่วมประมูลการ์ดได้ หลังจากประมูล เสร็จสิ้น สมาชิกทุกคนที่เข้าร่วมการท้าทายกับ monster MVP จะรับผลประโยชน์การแบ่งปันกำไรของการ์ดนั้นก็คืออย่างที่บอกครับ ใครร่วมประมูลก็ได้รับการแบ่งปันไปด้วยตามที่บอกนี้เลยนะ ต่อไปก็คือ Duo Dance นะครับ Duo Dance ก็คือกิจกรรม Duo Dance จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 พค เวลาตี 5ถึงเวลา 12 พค นะครับ ก็คือวันที่ 5 นี้นะ ก็ให้เพื่อนๆหาเพื่อนมา Duo Dance ก็คือเต้นกันสนุกๆนะครับ ส่วนรางวัลยังไม่ได้บอกนะ มีกิจกรรมนี้ด้วยครับ Wishing Tree นะ กิจกรรม Wishing Tree จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 นะครับ ก็คือวันที่ 9 นี้นะ ถึงวันที่ 17 ก็คือเราเข้าไปเล่นกิจกรรมครับ มันก็จะมีสุ่มได้ไอเทม Wishing Box ค่าถ้าเกิดเราโชคดีเนี่ย มันจะเริ่มนับใหม่เป็น0และเมื่อค่าโชคดีสะสมไปถึง100จะได้รับของ Wishing Box Wishing Box ก็จะมีสุ่มโอ้ยมีเฟืองทองด้วยนะ มีเพื่อนๆมีเฟืองทองด้วยเพราะฉะนั้นสายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้แน่นอนนะครับ มี ultra rare card คูปองด้วย โอ้โห มีของ และที่เด็ดที่สุดก็คือมีโอกาสได้รับการ์ดอย่างใดอย่างหนึ่งคือ Hydra ครับ แล้วก็ Hydra แล้วก็การ์ด Scale Walker การ์ด Minotaur การ์ดแต่เขาไม่ได้เขียนเป็นการ์ดปลอม น่าจะให้เป็นจริงเลยนะ เจ้าWishing Box เนี่ย ก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับ pass นะ pass กิจกรรม pass ครั้งที่ 2 เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วจะวางขาย free pass special pass art special pass ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับโอ้โหมี 3 ชิ้นในการขายเลยนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันแล้วกันว่า pass จะมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ได้บอกข้อมูลมาหมดนะ แต่ว่าบอกมาประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับก็คือแฟชั่นนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ข้อมูลน่าจะใช่แล้วแหละเพราะว่าเท่าที่หมีเช็คมา ก็คือ walk in the rain นะครับ เดินในสายฝนนั่นเองนะครับ ชุดก็จะออกแนวแบบเป็นน้องคุณกบอ่ะ มี มีผ้าพลาสเตอร์ด้วยนะตรงจมูกอะ ใส่ชุดสีเขียวด้วยมีอันนี้ด้วยครับอะไรนะ <laughs> กระเป๋าสะพายเป็นคุณไข่ด้วยนะโอ้โหน่ารักน่าชังจริงๆสำหรับผู้เล่นที่ชอบสีเขียวน่าจะชอบนะครับ ในเรื่องความสามารถเดี๋ยวมีแปะให้ดูครับมันเหมือนก๊อปมาเลยนะก๊อปมาจากแฟชั่นเก่าเลยเนี่ยมีให้ดูเนี่ย wishing option เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนพิมพ์นิยมเลยแต่ว่าของ NA off ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเนี่ยหน้าก็เหมือนกันเนี่ยหลังก็เหมือนกันเห็นปะ ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆมี เปิดเซตเก่าชุดนางฟ้านี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ถ้าเกิดไม่ได้สายเติมเยอะไม่ได้แบบสายเก็บแฟชั่นก็ข้ามไปเลยก็ได้ครับเก็บตัวไว้เดี๋ยวมันจะมี แฟชั่นที่มี option ที่ดีมากกว่านี้อีกเยอะครับในอนาคตนะก็เพื่อนๆก็เก็บตัวไว้แต่เกิดแบบฉันไม่สนฉันชอบสีเขียวก็จัดไปได้เลยครับก็แค่นี้ครับสรุปสำหรับกิจกรรมทุกอย่างนะ ไม่มีอะไรนะครับมีแค่นี้เองนะตอนนี้ที่หมีเช็คโอเคครับเผื่อจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยที่กำลังแบบเฮ้ยอยากรู้ว่ามีอะไรกำลังกิจกรรมกำลังเข้ามานะครับแล้วก็กิจกรรมขา เรียกว่าอะไรนะ กิจกรรมจัดเองซื้อเองเนี่ยอันนี้คือหมีแค่แนะนำให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าเพื่อนๆจะเชื่อหมีก็ได้ไม่เชื่อหมีก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆเลย แล้วก็มีอะไรสงสัยก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับผม ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ นี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้ง69แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี40 บาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับมันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับคือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมดและถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด6คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ6ใช่ไหมครับ 1,000 บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน 1,000 บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ6แทนคุณเอกเคแซนะครับซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด7เกมและอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับแล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลยเพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ